สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สี่ กับ ห้า นะครับผม สำหรับ สี่ ไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะ ห้า นะครับผม สาม ห้า นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็สายวิ่งสายรูดนะครับผมได้ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ห้า เก้า ในรอบปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า แล้วก็ สอง แปด นะครับผม สี่จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า แล้วก็ สี่ หก เบิ้ลนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า แล้วก็ แปด แปด สามตัวนะครับผม ห้าสองศูนย์ หกสองหนึ่ง แปดสี่หนึ่ง แล้วก็หกสี่สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ